หายยัง
ยัง
ยังอีกเหรอ
ตรวจมาแล้วครูมัน เป็นสามอย่าง
หมอบอกเป็นอะไร
กรดไหลย้อนแผลในกระเพาะอาหาร ลำไส้อักเสบ
อืมอืมกรดไหลย้อนกรดไหลย้อนไม่ยากดีครับ
ใช่
สวัสดีค่ะ
เจ็บไปหมดเลย วันนี้ก็ท้องเสียสามรอบ
หอมเลย
ปีเลย
ระบบ
ขอบคุณมาก
ระบบ อะไรนะกระบวนการการย่อยกระดูกซึมมันไม่ดีไง สวัสดีครับ
กินยาสนุกเลยอ่ะคุณ
สวัสดีครับกินยา
ยามาเต็มเลย
ก็ดีก็จะได้จะได้หายดีแล้ว
ยังเจ็บๆอยู่เลยครูถ้ามันวันนี้กระโดดโลดเต้นอะไรมากไม่ได้นะมันเจ็บๆอ่ะ
ก็เท่าที่ทำได้แล้วกัน
ครับ